พอนี่ก็กับSanMinifarmสวัสดีครับ มา วันนี้เราอยู่อ่าในเสาสะพานครับอยู่ใต้สะพาน อยู่นี่นะครับเนี่ย <coughs> ครับอุปกรณ์ นะ วันนี้ก็อีกมือหนึ่งที่มาใต้สะพานครับซึ่ง เออ ว่าจังไหนดี จะนับเป็นฝนตกอืม ครั้งที่สองหรือสองหรือสามเอาเป็น ที่เห็นเม็ดฝนนะครับนะ น่าจะเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกนี่ก็ พอดินไล่ๆนะครับนะ ครั้งนี้ก็ เอ่อสิว่าจังไดดี พอๆกันหรือเปล่าเนาะลองเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งสภาพนะครับเบิ่งถ้าเราเบิ่งในดินในหยังก็บ่เห็นครับเนี่ยเบิ่งในน้ำครับนี่ นี่ปริมาณเม็ดฝนนะครับนะก็อยู่ประมาณนี้ครับนะรอบแรกก็อยู่ประมาณนี้ บ่โดนนะครับรอบแรกนี่บ่โดนเลย ตกถึงชั่วโมงบ่ครับเนาะ บ่น่าจะจะมาจักครึ่งชั่วโมงหรือเปล่านะรอบแรกครับนะ ตกช่วงอืม ช่วง ดึกๆหรือยังไงนี่แหละครับนะ อ่า <coughs> รอบนี้คือกันครับนะรอบนี้ ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นจะอยู่โดนบ่เพราะว่าก้อนเมฆก้อนขี้ฟ้าก็ แต่ว่ามันก็ครึมๆอยู่นะครับนะ อ่านี่เราอยู่ข้างใต้นะครับนะ จังหวะดีครับมื้อนี้ จังหวะดีที่SanMinifarmนะครับนะ พางัวลงมาด้านล่างเพราะว่าตอนออกมานี่ประมาณเที่ยงเนาะ จากคอกสิบเอ็ดโมงกว่าเที่ยงนี่ครับเนาะ เกือบจะเที่ยงมาก็จะมาฮอดสะพานก็เที่ยงน้อยๆครับนะ เอ่อมาเพิ่นบ่กินน้ำเพิ่นก็ลวงมาเลยเนาะเพิ่นเคยมากินหมู ดุแล้วเพิ่นก็ อาจจะมีหญ้าอยู่นี่ครับนะมีหญ้าเขียวครับนะแต่อาจจะดินซุ่มนะครับนะ เลยเพิ่นก็เลยดิ่งมานี่เนาะ นี่ครับนะพอดีจังหวะดีครับนะเบิ่งนั่งไปนั่งมาฝนคือสิตกนะครับนะSanMinifarmก็เลยว่า ถ้าเพิ่นตกก็ให้ตกซะเนาะ แล้วก็งัวเพิ่นจะได้หลบอยู่นี่ครับนะหลบอยู่ใต้ นี่ล่ะใต้สะพานนี่ล่ะ หลบฝนนะครับนะเพราะว่าถ้าฝนตกแห้งเป็นฝนแรกนะครับ สำหรับSanMinifarmขอนับเป็นอืมฝนแรกแล้วกันเนาะ มีโอกาสสูง <laughs> เบิ่งทางนี้ก็จังแจ้งแล้วมีโอกาสสูงที่จะ เปียกจักหน่อย <laughs> รอบแรกนี่ รอบแรกนี่สินับเป็นฝนแรกบ่คือนะครับดินเป็นจุดๆหน่อยๆเนาะรอบนี้ เอ้า ให้มันเปียกหน้าดินแหน่เถาะจักหน่อยก็ยังดีเนาะให้มันเปียกหน้าดินแหน่ เพราะหญ้าได้โป่งได้เกิดนะครับนะหญ้าได้งอกได้เงยแหน่ อันนี้เออ นี่ครับเบิ่งอยู่นี่ครับเนี่ยจะชัดเจนแหน่จักหน่อย นี่ เห็นบ่น้อเนาะเป็นจุดๆน้ำเนี่ย โดยประมาณนี้เอาซูมจักหน่อยบ่ บ่ได้ออกไปแล้วฝนตกเนาะ ประมาณนี้ครับเนาะ รอบแรกอะประมาณนี้แหละแต่ว่าบ่โดนครับนะ บ่ถึงชั่วโมงครับยัง คาดว่าคาดว่ารอบแรกนี่น่าจะครึ่งชั่วโมงนะครับนะ รอบนี้ถ้าตกจั่งซี้หมดมื้อก็สิบ่ไคอยู่บ่ครับเนาะ <laughs> หายากครับฝนปีนี้นะครับนะลำบากนะ ลำบากลำบาก หลังงัวยังบ่ลายเลย <laughs> พอดีจังหวะเอ่อเมื่อวานนี้ เพิ่นเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะเพิ่นข้ามน้ำนะครับเนาะ นี่ข้ามไปซื่อนี่ล่ะเนาะ เห็นหมู่มาแล้วเพิ่นตัดขึ้นไปเลยเนาะ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเนาะ เราก็บ่ได้ออกไปไสแล้วเราก็อยู่เฝ้ากันอยู่นี่ล่ะกับงัว บรรยากาศนี่ <coughs> ประมาณ นี่ครับ ฝนฟ้าพุ่น อ่ามีแต่เสียง แต่ว่าฝนอยู่ไสบ่รู้ แต่ว่ามีแต่เสียงอืม อ่ะ ฟังเสียงครับเสียงฟ้าร้องซื่อๆครับนะแต่บ่มีฝน อันนี้จะนับอยู่บ่นับนับจักหน่อยแหน่เอ้า อะไรก็ลงเม็ดอยู่ นับจักหน่อยว่าเป็นฝนแล้วกันเนาะ ตกให้มันจืดจักหน่อยแหน่เป็นหยังนะครับนะ ตกให้มันจืดแหน่เห็นว่าก็ได้นะครับ พอได้มีหญ้านะครับนะ บ่มีหญ้าเลยปีนี้นะแล้งแล้งแล้งนะตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วตั้งแต่ ปีใหม่มาบ่ทันได้ตกเลยครับนะ อาจจะนับเป็นรอบแรกเอ้าหายแล้วเม็ดฝนหายแล้ว รอบแรกก็ลายๆนิดๆนะครับเนาะนี่รอบสอง สำหรับรอบสอง เออSanMinifarmขอนับเป็นฝนแรกแล้วกันเนาะ ที่ได้สัมผัสนะครับนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ก็ รู้สึกว่าบ่ทันได้แจ้งคือจั่งใดนี่ล่ะ ช่วงดึกๆคือจั่งสิตก อันนี้ก็มาเบิ่งดินนะอุ้ย <laughs> บ่ทั่วฮอดหน้าดินนะครับรอบแรก รอบนี้ขอให้ทั่วหน้าดินจักหน่อยแหน่เอ้าถ้าบ่มีหลายก็ได้ทางอื่นเพิ่นก็ตกกันดีอยู่ครับนะ ทางสกลทางขอนแก่นทางหยังนะ ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ พี่น้องๆรู้จักเพิ่นก็ บอกมาอยู่ว่าเออฝนตกนะดีใจเลยนะครับถ้าทีมงานเลี้ยงวัวเราก็ได้นะมีฝนมีฟ้าก็ดีมีฝน หญ้าซุ่มเนาะทางนี้บ่ทันมีครับนะทางนี้เนาะทางนี้บ่ทันมาอยู่ มื้อนี้ละ รุ่นเบิ่งมื้อนี้ละ <laughs> หน้าดินสิเปียกบ่บ่แม่นหน้าดินลายคือเก่าเนาะ ช่วงพายุนำๆเจ้าของหน้าดินลายน้อยๆเนาะช่วงนี้มื้อนี้นะบ่แม่นช่วงนี้มื้อนี้ก็ เอาให้มันอืมให้มันซุ่มนะเอ้าหันบ่ตกหลายก็ได้ให้มันซุ่มนะ พอได้หญ้า งอกหญ้าเกิดนะเนาะ โอ้ยมันลำบากหลายบ่มีหญ้าครับเนาะแล้วก็ที่เลี้ยงก็จำกัดเดี๋ยวนี้ครับเนาะ งัวไร่ทุ่งก็เขาก็ปล่อยปกตินะครับนะ ส่วนSanMinifarmนี่เอง เอาตักน้ำบ่ไหวครับที่ตักก็บ่มีแหละครับเนาะ หิวน้ำมาให้กินใส่ถังใส่หยังลงไปหิวในบ่อในสาในสาง กะลวดหนามลอดขึ้นลอดลงเทิงซันเทิงน้ำบ่เต็มถังเต็มคุเนาะ โอ้ลำบากก็เลยนะตัดสินใจมาหากินเลาะน้ำจั่งซี้ล่ะครับนี่นี่เลาะน้ำจั่งซี้ล่ะ หญ้าก็สิมีอยู่โซนนี้ครับแต่แต่ว่ากินซุมื้อมันก็บ่มีล่ะครับเนาะ แต่พ่อวินมาเลี้ยงประจำอยู่นี่แต่ว่าSanMinifarmหัวแต่มาครับเนาะ ได้บ่โดนครับเนาะ ได้บ่โดนเพิ่งมานะครับนะกินนี่ครับกกขนวนน้ำนี่ครับนะ นี่นี่ ยอดขนวนน้ำนี่ก็เป็นหญ้าชั้นดีนะครับนะ สมัยแต่กี้แต่ก่อนเลี้ยงควายกันนี่แหละครับยอดใบนี่ครับสงวนน้ำ ตัดใส่กระสอบไปให้เพิ่นกินเนาะนี่ เอาขึ้นไปจักหน่อยบ่มา อืม กดเสาครับ กดเสามา ว่าซั่น มีโอกาสเปียกครับ ตกน้ำ อืม <laughs> ข้ามน้ำมา ครับอ่ะ อืม บรรยากาศเนาะโอ้ นี่ครับ <laughs> ปริมาณครับเบิ่งทีละ เบิ่งครับรอบแรกก็ประมาณนี้แหละครับนี่น้ำเม็ดฝนเนี่ย นี่ครับตกใส่ดิน ปอกแป๊กปอกแป๊ก ปอไล่ๆนี่ครับ ปอกแป๊กปอกแป๊กครับ นี่ครับต้นไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ขนวนน้ำนะครับต้นนะ ใบกินดีครับเนี่ยหญ้าก็นี่ครับคร่าวๆเนาะ เคยถ่ายไปแล้วรอบนึงนี่ก็เริ่มแห้งขึ้นมาแน่ครับนี่ หญ้าคร่าวๆ เขาห่มเขาห่มเร็วเขาห่มมาเร็วฝนตกก็ไปยืนตากฝนให้หยังมา เอามาเร็ว พาข่อยไป สู่ฝนมาได้เด้ฝนตกก็ เขามาอยู่ห่มซะเนาะใต้สะพานก็เป็นห่มอยู่นี่ เดี๋ยวเลย เบิ่งคือสิหมดล่ะ อีหลีครับนะโอ้ยมีอยู่ โอ้ต้นสาดเลยเนาะหรือต้นเจ้าของครับ <laughs> หรือต้นงัว นี่เบิ่ง หายแล้ว เม็ดฝนหายแล้ว <laughs> พ่อเก่า เม็ดฝนหายแล้ว เว้ยเขาเอิ้นว่าฝนตกอยู่บ่เนี่ยฮะ สองรอบสามรอบแล้วก็มีอยู่ซ้ำนี่ครับนะ แต่ก็หายไปนะครับนะ จักไปตกใส่ครับนะ สิลงเม็ดให้จักบางจักข้าวให้มันซุ่มเลยก็บ่ได้เนาะโอ้ยตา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 ย เฮ็ดจั่งใดเอาสิมีหญ้ามียูให้งัวกิน ใบไม้ก็บ่ค่อยมีครับเนาะ โอ้ย นายนาย นายกับฝนครับ ยากน้ำกับยากหายากถ้าแล้งครับก็มีผลกระทบไปหลายนะ คันแล้งมาเนี่ยผลกระทบไปหลาย เอ้ยเนาะ พี่น้องแมวเอ้ย จอดขวางซะเนาะ ได้แล้งนี่ยังมานี่จังซี่ครับ จอดเกือบไปทางด้านพุ่น นี่ครับมันจะให้เบิ่งฝนตกแห้งๆซะหน่อย เม็ดฝนหายแล้วเนาะ มีมันหน่อยๆน่าจะใกล้จะหมดแล้วครับเบิ่งแล้ว คือสิจบแล้วครับนะฝนฝนเฮา ฝนเฮาไปแล้วไปใส่บุญ ฝนเฮาไปแล้ว ลูกกินนมอย่าพาหมูยางเด้อ เอาโฮมไป อย่าย่างไปเด้อ เอาจะไปตากฝนอยู่นั่น มันตกบ่แห้งเป็นอายซื่อๆก็บ่คือปานใดเด้ฝนผมหน้าร้อนนี่เนาะ เอ้า เออเออ ฝนลงแม่สิพากันย่างไปไสซั่นนี่ ให้เบิ่งอยู่บ่ อ่ะน่าจะอยู่แล้ว อืม เอ้า อยู่นี่ว่าพอซ้ำนี่ครับเนาะ <laughs> ว่าจะให้เบิ่งฝนจักหน่อยผัดบ่มีฝนแหละ กลายเป็นอีหยังบุนี่อายฝนนะ เอ้ออายฝนนี่ล่ะสิมีซ้ำนี่ล่ะครับมื้อนี้ คาดว่า ลงแค่นี้ก็น่าจะแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศแล้ว บ่เห็นครับบรรยากาศเราบ่เห็น อืม บ่ลงเม็ดใหญ่ๆครับเนาะ เอ้า คันฝนตกแห้งสิย่างหนีบ่ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ